อ๋อวันนั้นไปอ่านบทความมาเป็นข่าวนี่แหละ
ค่ะ
เขาบอกว่า
ให้ฉันอ่าน
เวลาเวลา
ตรงให้หนูขายจริงปะเนี่ย
เวลา อาขายขาย
อ่ะอ่ะพูดเลย
ไม่เขาบอกว่าเวลาเข้าห้องน้ำอ่ะ เวลาเหมือนแบบ
อ่า
เราเราแบบเราเป็นคนท้องผูกเนี่ย
ค่ะ
อ่า
เขาบอกว่า ให้เราทำเสียงสัตว์ชนิดหนึ่งเราจะถ่ายง่ายขึ้น
ฮะ
ไม่จ้า
จริงเหรอ
อันนี้
จริงๆ
งานวิจัยไหนเนี่ยพี่พีจริงเหรอ
เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วเขาบอกว่าเขาบอกว่าสัตว์ชนิดหมุนเก่งอ่ะ
นี่นั่งทำอย่างเงี้ยในห้องน้ำเหรอ
เขาบอกว่าสัตว์ชนิดนั้นคือวัว
หนูเมา
มอ มออย่างเงี้ยเหรอ
โอ้
หนูไม่ได้
ยอ่ะ
หนูไม่ได้มอเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนวัวมันร้องมอป่ะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่า
หนูหอนเนาะ
มันเป็นท่าหนึ่งที่มันจะทำให้เราอ่ะแบบส่งเกร็งท้อง
วัวร้องยังไงอะโทษนะ
อ๋อ
เขา
เพราะเพราะหนูเมืองกรุง
เออ
วัวร้องยังไง
อ่ะ
ว
อ่ะ
ู
ฮะอุ้ยแต่แล้วนี่วัวสวิตเซอร์แลนด์เหรอคะ
เอาดีๆวัวร้องยังไง
วูโมมอ
มอยังไง
เขายังต้อง search เลยบัว
ไม่ทำ search หนู search วัวร้องยังไงพูดร้องก่อน
ไม่ใช่จะจะเปิด มอไงมอมอมอแต่ว่าในในบทความอ่ะเขาไม่ได้เขาคำว่าโม
มอยังไง วัวเวลาที่มันออกมาเสียงมันูอะมันออกมาอย่างนี้เลยโว
อ
เออ
อย่างงี้มันโม
เนี่ย นี่นี่นี่อย่างนี้แหละ
โม นี่มันเหมือนแบบ
มันมันจะช่วยแบบมีแรงส่งไงเอาใหม่เอาใหม่
เจ็บคอ
ทำท่านั่งด้วยแล้วแบบเมื่อกี้เลย
ไม่สะดวก
ชอบอ่ะ
เดี๋ยวขอโทษนะคะขออนุญาตไปอ่านบทความนั้นซ้ำได้ไหมคะ
<laughs> ทำไม
คือเรียนเรียนไม่มั่นใจเลยค่ะ ฮะ ไม่ใช่เออพี่พีบอกว่ามอมอแล้ว
ไม่ไม่ได้โม
เออ พี่พีบอกมอมอแล้วออกเลยแต่
อย่างงี้มันอาจจะต้องแบบเกรงมาว่าดันลมออกมาเหมือนที่วัวมันออกจริงๆ
อ่าอ่าอ่า
ทำไมชอบหาว่าผมพูดไม่จริง
มันไม่ใช่แบบ
อ่านว่าอะไรครับข่าวนี้
อืมไงพี่แล้วพี่ต้องใส่แว่น
ไหนแอบดูด้วย
ขยันหาบทความอ่านม
อ่านหัวข่าวก่อนอ่านหัวข่าว
อ่ะดิฉันขออ่านของข่าวเป็นแบบ
าก โอ้
แพทย์เผยวิธีอึโดยไม่ต้องเบ่งบานเพียงร้องเสียงสัตว์ชนิดนี้ทำให้ขับถ่ายคล่องค่ะเรามาดูกันค่ะทุกนั้น นี่เราเราอยู่ช่องอะไรเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวทุกคน
แต่เคยพา เคยพาหลานอึแล้วอึแบบ
ฉันให้เธอได้นอน
เราปวดเอง
ไม่ ไม่ได้หลอกเป็นเรื่องจริงเรื่องที่พูดแหละเรื่องที่เล่าให้ฟังส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องจริง
โอ้แต่แปลกจังแต่เสียงที่พี่ออกมาคือเสียงวัวนะ
ไหนพี่หมูลองทำเสียงวัว
พี่ไม่ต้องทำเสียงวัวแต่คือตอนมันออกมาเป็นวัว
อ๋อเสียงวัวให้เสียงมู มู เนี่ยมันจะมีแรง
เออเริ่มเหมือนวัวละ
ม
โอ้เออมันจะเสียงกอง
ู
ม
กอง
ไม่มันจะมีแบบแรงเกร็ง
ู
การเกรงการเกรงท้อง
ท้อง ใช่ใช่
โอ้ยเดี๋ยวคืนเนี้ยทุกคนเปล่งเสียงกันได้
นั้นเอาอย่างนี้เลยพี่พีทพี่ขออนุญาตไปทดลองเลยได้ไหมครับเพราะตอนนี้เหมือนวัวกำลังมาแล้วค่ะ
พี่ปูมันเรื่องจริง จะหาว่าผมหลอกอีกเรื่องทุกคนเรื่องจริงนะครับ
ไม่ตอนนี้ เดียอย่าโกรธพี่นะตอนนี้ของเดียมันทำให้พี่เป็นวัวแล้วแหละ
คือคือเสียงเขาถึงมูมูอะไรเนี่ยก็คือทำปากจู่ๆแล้วแบบท้องมันจะเกร็ง
อ่าโอเคโอเคโอเค
มันจะมีแรง
ได้เคล็ดลับแล้ว
อ่ะเอาเป็นว่า ถ้าไม่อยากไปล้อเป็นวัวอยู่ในห้องน้ำเกรงใจคนในบ้านก็ลองกินอันนี้ดูตัวไฟเบอร์ไฟเบอร์เนี่ยดีจริงแล้วเป็นไฟเบอร์ตัวเลยตัวเดียวเลยที่หนูกินแบบยาวนานมากจริงๆถามได้ว่าหนูอะน้อยอ่ะบางทีกินแล้วก็จะแบบกินแค่แบบเต็มที่แบบว่า
เออ
วันเว้นวันสองวันสามวันกินทีนึงอะไรอย่างเงี้ยถามได้ว่าตั้งแต่ผ่านมานานมากจนมาเจอตัวนี้หนูกินยาวต่อเนื่องจริงค่ะ
ตั้งแต่เราอยู่ บ้านนั้นเนาะพอเราลงไลฟ์เสร็จปุ๊บอันดับแรกก่อนจะขึ้นน่ะพี่จุ๋ม
บ้านหนูใช่ วิ่งหาไฟเบอร์กินหนูพูดจริงๆจนพอมาตอนตอนตอนหลังเนี่ยพอแบบ
พี่จุ๋มกับหนู ต้องชงกันก่อน
ก็เลยหยุดพอลองลองหยุดดูซิเพราะหนูก็อยากรู้เหมือนกันหนูก็เป็นคนหนึ่งที่หนูแบบ ก็ไม่ได้อยากแบบว่าจะสมมติว่าต้องกินไฟเบอร์ต้องกินไปกันตลอดชีวิตกันขนาดนั้นยาวนานกันเกินไปอะไรเงี้ยหนูก็ไม่ได้อยากแบบนั้นหนูก็กลัวระบบหนูจะเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะเราก็กินยาวนานต่อเนื่องมา คือหลังจากที่หนูหยุดอ่ะหนูก็ยังขับถ่ายได้ปกติ นึกออกปะอันนี้คือข้อดีจริงๆว่ามันแบบมันโอเคมากๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็ลองดูตัวมันจะมีสองตัวสีแดงก็จะช่วยเรื่องของความแบบของของของเรื่องของแบบผิวด้วยอะไรเงี้ยนะคะตัวสีเขียวเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของแบบผักใบเขียวเป็นหลักเนาะอันนี้มันจะมีเบอร์รี่ผสมอยู่อันนี้จะเป็น พวกผัก
จะบอกทุกคนว่าเมื่อกี้มีคนพิมพ์มาว่าทำเสียงตามด้วย
จริง
พี่หมู ออกไปใช้ทฤษฎีนี้แล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว
ข้างนอกตอนนี้
คืนเนี้ย
ไฟเบอร์สี่กล่องได้อะไรเพิ่มคะได้ตัวชงดื่มเพิ่มค่ะตัวนี้แบบไม่มีไม่มีนี่ไม่มีน้ำตาล อีกสี่เลือกรสได้มีโกโก้มีกาแฟมีชาไทยแล้วก็มีนมชมพู เลือกได้เลย
เราหมดกุมภาใช่ไหมพี่จุ๋ม
ราคาดีมากเหมือนกัน
ของหนูหมด หมดสิงหา